ครับก็วันนี้นะครับมีเรื่องมาเล่านะครับ ก็คือ มีลูกค้าโอนเงินมานะครับ อยู่ดีก็ขอเลขบัญชีแล้วก็โอนเงินมาครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทครับ แล้วก็โทรมาบอกผมว่า พี่ ผมอยากได้ชุดห้าเก้าชักห้าสี่วาล์วจัดให้ผมหน่อย ผมโอนเงินไปแล้วหมื่นสอง ผมก็ตกใจครับอ่ะ อยากได้ก็จัดให้ครับ มาดูครับว่ามีอะไรบ้างครับ ชุดห้าเก้าชักห้าในราคาหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ ผมก็ให้ได้ประมาณนี้นะครับ ก็อันดับแรกนะก็จะเป็น ข้อเหวี่ยงนะครับ เป็นข้อเหวี่ยงสร้างนะครับ มีเฟืองมีลูกปืนครบนะครับ ลูกปืนแท้นะครับ เป็นก้าน จี ที โอ นะครับ ครอบโตนะครับ ครอบโตที่ผมใช้เนี่ยชักห้าผมใช้อยู่ประมาณร้อยสามนะครับ ก้าน จี ที โอ นะครับ อันนี้ก็จัดให้นะครับหนึ่งชุดนะครับ อันนี้สำหรับใส่คลัตช์เท้านะครับ ลูกค้าบอกคลัตช์เท้านะครับ แล้วก็เสื้อนะครับ เป็นลูกห้าสิบเก้ามิลนะครับ นี่ครับลูกห้าสิบเก้ามิลนะครับ ปาดลูกหลบวาล์วนะครับ เซ็ตหัวลูกสูบนะครับ เซ็ตกำลังอัดให้นะครับ แล้วก็ ฝานะครับก็เป็นสี่วาล์วครับสำหรับลูกห้าสิบเก้ามิลนะครับ ก็ทำการ ย้ายตำแหน่งวาล์วใหม่นะครับ ก็เซ็ตให้เรียบร้อยเซ็ตหลังวาล์วให้แล้วนะครับ อะไหล่เดิมนะครับที่ติดอยู่ในฝาก็มีให้ครบนะครับ ก็มีที่ครับชุดรีเทนเนอร์นะครับที่มันติดกับฝามานะครับ ฝาครอบวาล์วนะครับ กระเดื่องนะครับ แล้วก็แกนกระเดื่องของมันก็มีมานะครับ แล้วก็ สปริงวาล์วที่มันติดกับฝามานะครับ แล้วก็น็อตนะครับ อุปกรณ์เดิมผมก็ให้ครบนะครับ แล้วก็ แคมเดิมติดฝานะครับ ผมก็ให้ไปด้วยนะครับ แต่นะครับ ในเซตเนี้ยของผมผมก็จะเปลี่ยนแคมให้นะครับ มีแคมไปให้ด้วยนะครับ เพราะผม test แล้วแคมตัวนี้มันแรงกว่าแคมเดิมของมันนะครับ ที่ผม test มานะ มันแรงกว่าครับ แกนกระเดื่องครับ เป็นแกนกระเดื่องแท้นะครับ ของเดิมมีไหมของเดิมก็มีครับ ผมก็ให้ไปครับ แต่ผมไม่อยากให้ใช้นะเพราะว่า ผมเคยใช้แล้วเจอมันหัก ก็เลยไม่อยากให้ใช้ ผมก็จัดแกนกระเดื่องให้ใหม่คู่หนึ่งนะครับ รีเทนเนอร์เห็นเล็กๆเนี้ยสำคัญนะครับ ผมบอกไว้เลย อันเนี้ยของแท้นะครับ อันเนี้ยรีเทนเนอร์เนี่ยที่ติดกับของเดิมมันมา ที่ผมเจอครับ มันหลุดนะครับ ในรอบสูงๆเวลารีเทนเนอร์หลุดนึกภาพเอาครับ เกิดอะไรขึ้นครับสี่วาล์วครับ หลุดสองตัวนี้ตำกระเด็นเลยนะครับ อันนี้ผมแถมไปให้นะ ผมมีไปให้ใช้ของแท้ดีกว่านะครับ สปริงวาล์วนะครับ ของเดิมมันก็มีมานี่ครับ ของเดิมมันก็จะประมาณนี้ ยาวๆห่างๆประมาณนี้ครับ ผมใช้แล้วมันไม่โอเคนะส่วนตัวนะ ผมก็จัดสปริงวาล์วแต่งมาให้ชุดหนึ่งครับ เซ็ตหลังวาล์วให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดของมันเนี่ย ไม่มีชิมวาล์วมานะครับ ผมก็จัดชิมวาล์วให้หนึ่งชุดนะครับสี่ตัวของแท้ครับ ซี บี อาร์ ครับ เบอร์ร้อยห้าสิบนะครับที่ผมใช้นะครับ หลังวาล์วผมเซ็ตอยู่ สามสิบห้าจุดห้า นะครับ แล้วก็ใส่ชิมวาล์วตัวนี้นะครับร่องเล็บใช้อยู่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ใครที่ใช้แบบนี้หรืออยากได้ข้อมูลแบบนี้ก็เอาไปลองใช้นะครับ ผมเซ็ตหลังวาล์วอยู่ประมาณนี้นะครับ หลังวาล์ววัดจากพื้นมา สามสิบห้าจุดห้า นะครับร่องเล็บ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็ชิมผมใช้เบอร์นี้นะครับ ชิมใช้ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็แคมผมใช้ ห้าเก้าชักห้า ผมใช้ลิฟต์อยู่ประมาณ หกจุดสาม นะครับ องศาเปิดปิดใครอยากรู้ก็ลองไปวัดดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นตัวที่ผม test มาแล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็แถมชุดแต่งมาให้ด้วยนะครับ ชุดแต่งฝานี่ครับ อันนี้เป็นฝาครอบวาล์วครับมีสายระบายนะครับ อันนี้ฝาครอบข้างนะครับ อันนี้ฝาครอบวาล์วนะครับหนึ่งคู่นะครับ เป็นของแต่งครับ ของเดิมก็มีครับ ผมก็ให้ไปครับ ของเดิมมันก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็น็อตนะครับ น็อตเดิมมันก็มีครับ อันนี้เป็นน็อตเดิมที่เขาให้มานะครับ เป็นน็อตเดิมที่ติดกับฝาเดิมๆมันมานะครับ ก็ผมแนะนำอย่างนี้ เวลาไล่ก็ใส่น็อตเดิมไล่ไปก่อนนะครับ พอรถมันโอเควิ่งนี้แล้วถอดมาเปลี่ยนเนี่ยใส่น็อตอัลลอยครับ เพื่อความสวยงามครับ แล้วก็วิธีการใส่ก็คือเอาถุงพลาสติกรองครับ แล้วก็ลูกบล็อกเสียบเข้าไปขัน มันก็จะไม่เป็นรอยนะครับ อันนี้มันได้ในเรื่องของความสวยงามครับ เรื่องอ่าแล้วผม test มาแล้วอันนี้เป็นอลลอยครับเจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะครับ ก็ไม่ยืดนะครับ ใช้งานดีครับ ผมก็ใช้อยู่นะ สวยแล้วก็แข็งแรงนะครับ ก็ในชุดที่ลูกค้านะครับ โอนเงินมา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็ผมก็ให้ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าถูกใจหรือไม่ถูกใจไงก็ต้องขออภัยด้วย ผมก็ให้เต็มที่ของผมแล้วก็เต็มแม็กของผมแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณด้วยนะครับ ลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ โอนเงินมาแบบไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะได้อะไรครับ ก็ผมจัดให้ได้แค่นี้จริง ๆ นะครับ ก็ลองดูครับ ฝากด้วยครับ ผมช่างอ้อมบ้านโป่งครับ